ครับเจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วอู้ ลุ้นครับตัวใหญ่แน่นอนเลยตัวเนี้ย
บัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับ มื้อนี้นะครับมาเบิ้งครับเพิ่นเอาปลาพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมาโชว์เนี่ย โอ้ไล่แล้วครับไล่แล้ว
มีมีอยู่มีอยู่ในกระชังครับ
ฮะ เหรอ
มีในกระชังอยู่
ไหนไหนโชว์หน่อย โอ้โหนี่ครับ นี่โอ้ ได้เยอะอยู่
มีปลานิลอยู่นะหาไม่เจอ
เหรอ
มันเป็นโพรงใหญ่
อืม ไม่ ได้ไหม น้ำลึกเหรอ
ลึกท่วมหัว
เหรอ
เมื่อเมื่อกลางตัวเมื่อกลางตัว
กำลังไล่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เออ เขาลงเขาลงแล้วตรงเนี้ย ว่าจะมาโยนเบ็ดตรงนี้ <laughs> เมื่อวานเห็นมันขึ้นไง เอา เจอแล้วครับเจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วอู้ ลุ้นครับตัวใหญ่แน่นอนเลยตัวเนี้ย ไปอีกแล้วครับ
อะไรอ่ะ
มาลุ้นกัน เขาหาปลาลูกเขาหาปลา
ลงไปที่พี่ ปากผู้เลย อ๋อเจ๊ใจเป็นนาที
เขา กวมแล้วเขาก็อะไรหน่อย แต่เราไปเก็บผักบุ้งเหรอ โอ้ยอด <laughs> อุตส่าห์มองเกมไว้อย่างดีเลยยอดตรงนี้ไหม อย่างงามเลยเนาะ อ่อนๆเลยเนาะตรงนั้นน่ะ
พ่อพี่แบงค์ไปไหน
ตกอะไรพี่ตกปลา
มาแล้วมาแล้ว
นี่ลงได้ขวาน น้ำเลยนี่ ร่มร่มตึง
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว ไล่เจอครับตัวใหญ่ <laughs> เอ้าก็พี่เขาบอกว่าเนี่ยมันอยู่ในมือแล้ว อ่าตัวเนี่ยอยู่ในมือแล้ว
ร่มเลยมูมู
อ่าจะบอกให้พันไว้นะครับ เอาให้พันพันไว้เดี๋ยวค่อยไปเอา
เจอแล้วผม ดองเลยผม ดองเลยเลย ว่า ข้าวสั้นจำเตี้ยจุด มา รถรถรถเราแต่ดอลลาร์เมียนไตร นั่นนู่น นั่นปวน นี่น้องได้เนี่ยเอาไอ้นี่นี่กูไปดอกยอนนี่ นี่น้องได้นี่ ได้ขวานอันงู
อ่าครับได้แล้ว
นี่นี่นี่
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องใจเย็นใจเย็น มือฉมังมุดลงไปแล้วครับ บาดมือเหรอปลานิลบาดมือเหรอ
เมี่ยงมาเลย
ปลาอะไร แสดงว่าติดหลายตัวเห็นเนาะ
เป็นโพรงมาเลย
เหรอ เอายากเนาะ
นี่ล้วงตามนี้ก็มีนะบางที
เหรอ
มันจะมีรูปลา มีพวกปลาหลดปลาช่อน
อืม เอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย รออยู่รออยู่ ท่านผู้ชมรออยู่เนี่ย
บ้านเหรอ
โอ้ย สุดยอดเลยครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ ตัวใหญ่